กลุ่มผู้ให้ธรรมทานนี้ไปแล้วแล้วก็ได้ชี้แจงกับ ทางกลุ่มหลักไปในความหมายของบัวชมพูก็คือ ตราของกลุ่มเนี่ยบัวชมพูแทนความรักเนาะสีแห่งความรัก บัวกลีบห้าดอกเนี่ยแทนพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ คือกกุสันโธโกนาคมนากัสสปะสมณโคดมและอริยเมตไตร ซึ่งอริยเมตไตรเนี่ยยังเป็นพระมหาโพธิสัตว์อยู่จะมาในกาลข้างหน้านะครับ จุดสามจุดเนี่ยแทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และแม้กระทั่งว่าแทน drive ที่เราขับเคลื่อนตัวเราเองเหมือนที่พระพุทธเจ้าทำงานในแต่ละวัน คือด้วยปัญญาด้วยเมตตากรุณาและด้วยความบริสุทธิ์ครับ บัวยังบานไม่เต็มที่ยังบานได้อีกเหมือนความดียังสร้างได้ไม่เสร็จไม่สิ้นนี่แหละ บัวเป็นพืชอันประเสริฐเกิดจาก โคลนตมคือความทุกข์นะ เกิดจากโคลนตมคือความทุกข์ แต่ว่าก็สามารถที่จะสวยงามสูงส่งได้แล้วก็ใช้เป็น พืชหลักในการบูชาพระปฏิมา แล้วก็บูชาพระปฏิมาบูชาคุณความดีของคนเนี่ยด้วยดอกบัวกันเนี่ยบูชากันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและก่อนหน้านั้นอีกแล้วครับ นั้นเป็นพืชที่ไม่ธรรมดาเป็นพืชที่มีความหมายและเป็นพืชที่มีพลัง อีกแง่มุมหนึ่งที่ผมไม่เคยบอกไม่เคยเล่าให้ฟังก็คือ บัวเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดในเทวโลกนะครับ เป็นสัญลักษณ์สำคัญในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีพระโพธิสัตว์อยู่องค์หนึ่ง ชื่อว่าพระโพธิสัตว์ปัทมปาณีโพธิสัตว์ พวกเราอาจจะไม่คุ้นนะครับปัทมะนี่แปลว่าบัวปราณีแปลว่าผู้มีเมตตาประมาณไม่ได้นี่แหละ พระปัทมปาณีโพธิสัตว์เนี่ย ถ้าเอาชื่อที่คนพอจะรู้จัก ก็คือ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นคน ที่สร้างบารมีมามากที่สุด องค์หนึ่ง คือสร้างมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีแล้วก็ยับยั้งตัวเองไว้ไม่เข้าไม่เข้า ความเป็นพระพุทธเจ้าจนกว่าจะสามารถ ชุดช่วยสัตว์โลกได้ทั้งหมด จึงจะตั้งใจเข้าพุทธเกษตรที่เรียกว่า Mission Impossible ในการจะเป็นไปได้นะครับ แต่ท่านก็คิดใหญ่มากคือจะชุดช่วยให้ได้ทั้งหมดจึงจะเป็นพระพุทธเจ้าในกาลถัดไป และท่านก็ช่วยและอยู่เคียงข้างกับพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆที่มีบารมีที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามบารมียังอ่อนยังอยู่ในระดับกลางอยู่เนี่ยท่านก็อยู่ช่วยในลักษณะขององค์อวตารบ้าง ในลักษณะของการแผ่พลังมาให้บ้าง การดูแลอย่างนั้นอย่างนี้บ้างมาตลอดตลอดในการบำเพ็ญบารมีที่ยาวนานของท่าน อวตารครั้งหนึ่งที่ท่านใช้แล้วก็คนก็จดจำภาพของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยก็คือ อวตารตอน เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับคนก็ รู้จักท่านอวโลกิเตศวรเนี่ยใน ในในรูปลักษณ์ของผู้หญิง ที่ชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมเราก็เรียกพระโพธิสัตว์กวนอิมกวนอิมองค์เดียวกันเนี่ยนะครับ ฉะนั้นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยท่านจะ มีสัญลักษณ์ของท่านที่ปรากฏใน ฝั่งคติธรรมของมหายานแล้วก็ในเทวโลกของเทพเทวดาที่เห็นอยู่เสมอก็คือ ในมือของท่านเนี่ย ท่านจะถือดอกบัวชมพูอยู่ ตลอดเวลา แล้วก็มักจะเสด็จมาในยานของ ดอกบัวนั่งมาในดอกบัวลอยได้และดอกบัวนั้นก็จะเป็นสีชมพู นี่แหละครับจึงได้อีกชื่อหนึ่งว่าพระโพธิสัตว์ปัทมปาณีโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ผู้มีเมตตามาก ผู้ถือดอกบัวอยู่ในมือ ลึกซึ้งนะ แต่พอเป็นดอกบัวสีขาวเนี่ยก็จะเป็นพระมัจฉุมัจจุสีโพธิสัตว์เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่โพธิสัตว์พระองค์นี้ นั้นโดยสรุปนะครับ พระโพธิสัตว์ที่มีบารมี มากหรือว่ามหาบารมี ในมหายานเนี่ย มีหลายองค์ด้วยกันเช่น อวโลกิเตศวรองค์นี้เป็นที่รู้จักมากที่สุดกสิติคันโพธิสัตว์ก็รู้จักรองลงมา มัจจุสีอมิตาภาองค์นั้นองค์นี้นะครับ วัชระปาณีองค์นั้นองค์นี้แต่ว่าที่รู้จักกันมากที่สุดก็คืออวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หรือเจ้าแม่กวนอิมหรือปัทมปาณีผู้มีมือกุมด้วยดอกบัวชมพูนี่แหละ ฉะนั้น ก็ใช้ดอกบัวชมพูเป็นหลัก นะครับ เพื่อแสดงความนอบน้อมและยอมรับ ต่อการช่วยเหลือต่อพระเมตตาที่มีประมาณไม่ได้ของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ อวโลกิเตศวรเนี่ยนะครับ